มิ้นจะมาทำอะไรลูก
อ่ามัชเมลโล่ฟองดู
มาร์ชเมลโล่ฟองดู
แม่
ดูซิมันเป็นยังไงมันมีอะไรมาให้บ้างลูกไหนไหนให้เพื่อนดูซิ
มีมันมีถุงร้อนแล้วก็
ไหนถุงร้อนตัวนี้เราใส่เข้าไปข้างในแล้วก็อะไรคะ
มัชเมลโล่
มาร์ชเมลโล่
แล้วก็ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตแล้วเราทำยังไงลูกทีนี้
เราก็ต้องใส่น้ำใส่ในนี้ก่อน
ดูในนี้เอา
อย่าแป๊บนึงอย่าแป๊บนึงอย่า
เดี๋ยวเดี๋ยวลำดับแรกเดี๋ยวนะลูก
เราก็ต้อง เราต้องใส่ช็อกโกแลต
ลำดับที่หนึ่ง บีบช็อกโกแลตใส่ในถาดพลาสติก ถาดพลาสติกอยู่ไหนอ๋อโอเค อันที่สองฉีกซองพลาสติกนำถุงความร้อน ใส่ในถ้วย อันที่สามเติมน้ำ ร้อยมิลลิลิตร
น้ำอยู่ไหน
ขีดสัญลักษณ์อ่าเขาจะมีขีดสัญลักษณ์บอกอยู่ที่กำหนด น้ำอยู่บนรถลูก
แม่
อันที่สี่รีบนำถาดช็อกโกแลต
ที่น้ำ
ปิดถ้วย เพื่อป้องกันการกระเด็นรอหนึ่งนาทีจุ่มช็อกโกแลตโอ้โหพร้อมรับประทาน คำเตือนเขาบอกว่าคำเตือนด้วยนะลูกระวัง
ยังไม่ได้
ถ้วยร้อนหลังเติมน้ำอ่าโอเค อันนี้กำลังบีบช็อกโกแลตใส่นะคะพี่เอามือออกสิลูก
แม่ แม่ขาแม่
กำลังบีบช็อกโกแลตใส่
ประมาณนี้ได้ไหม แม่ แม่
ระหว่างที่รอให้คน
แม่
อืม
เขาตก
เรามาทำอยู่ริมแม่น้ำ
แม่ หนูเห็นเขาตกน้
อะไรคะ บีบหมดยังลูก จากนั้นเราจะเติมน้ำลงข้างในนี้นะคะเราเทช็อกโกแลตเสร็จแล้ว
เราบีบช็อกโกแลตเสร็จแล้ว เติมน้ำลงไป
เราก็จะเติมน้ำลงไป ให้ท่วม
ใส่อันนั้นเร็วๆเลยนะถ้าเติมเสร็จแล้วอ่ะ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
อ่ะ
ไวไวไว
โอ้ยมิ้นมิ้นมิ้น โอเคแล้วก็ฝาปิดนะคะ
รอ
รอโอ้มันจะกระเด็นไหมนี่ ปุ้ง
มา
<laughs> เสียวนะ
ไม่มันเลยปิดฝาเรียบร้อย
ปิดทำไม
เขาไม่ให้ปิดเหรอ
เดี๋ยวมันจะระเบิด
ไหนไหนไหนไหม
เออไม่ไม่จะระเบิด
เขาไม่ให้ปิด
เขาไม่ให้ปิดเหรอ
บอก
เอาเปิดไหมพ่อ
ก็มันมีควันออกอยู่นี่เขาจะปิดทำไม
อ๋อเออ
มัชเมลโล่เหรอ
ยังไงเนี่ยอ่านดูเมื่อกี้เขาให้ปิดไหม
มาสมัยเราอยู่นี่
เออเขาไม่ให้ปิดเลยลูก
เออ
โอ้ยเกือบไปแล้ว
แม่บอกให้
ใครบอกให้ปิดเมื่อกี้
แม่
มองก็รู้เขา
ดูคน
แม่
จะปิด
คนจะกิน
เอามัชเมลโล่เหรอ
เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว
มาร์ชเมโล่เลยเมย
มาเมโล่ไหนนี่เอามา
อยู่นี่
คิวมาจะมาเทใส่นี่
โอเคเอามาเมโล่เทใส่ฝา
มันต้องรอให้ละลายก่อน
โอเคเดี๋ยวเรามาดูนะคะ
ใช่
เอาแล้วช้อนล่ะ
นี่เรากำลัง ควันขึ้นแล้วนะคะ
ช้อนที่อยู่ตรงนี้
ควันขึ้นแล้ว มันก็ร้อนไม่มากนะหรือว่าเขาต้องปิดไว้นิดนึง <laughs> คือยังไง
มันไม่มากก็
ร้อนไม่มากนะ
นั่ง
มันก็ละลายแล้วช็อกโกแลตเนี่ยถ้าช็อกโกแลตมันร้อนมากมันอันนี้นี่เห็นไหมเนี่ย
อะไร โอ้โหจิ้ม
มาชิมก่อน แม่พอแล้ว
โอ้โหของน้องเมย
ครับ มันหมานไปยามแรงบ่ครับ
นี่ มันจะกินแล้วนะคะน้องเมย
เออ อ๋อ
จิ้ม
เป็นพื้นปูนจริงเลย เดียวเดี๋ยวน้ำ
อืม
ยังไงลูก
เอาเจ้าไปบ้านเนี่ยแป้นโจกปรากฏ ไอ้ยะแน่นอนหรอปะ
แม่
อร่อยไหมคะ
ห้าสิบบาท
อือหือ
ที่พ่อถามว่าทำไมต้องทำ
ดูคนนั้น
นึกว่าแต่หมายถึงว่าทำแล้วก็ไปจุ่มน้ำที่เขาทำอ่ะ จุ่มน้ำแข็งให้มันเย็นอ่ะให้มันแข็งอ่ะ
จะทำแบบนี้ได้นะ แต่เราไม่มีน้ำแข็งอ่ะ
ถ้ารอให้ช็อกโกแลตมันร้อนมันจะอร่อยไหม
จุ่มหน่อยลูก มันร้อนแล้วนะร้อนอย่างช็อกโกแลตมันร้อนไหม
ร้อน
ร้อนก็จุ่มไปเยอะๆเหมือนจุ่มน้ำจิ้มลูกชิ้นอ่ะ
ร้อนแล้วเหรอ อืมจุ่มเยอะๆ
แต่ถ้าแต่มันเอาไปแช่ได้นะแต่ว่าเราไม่มีน้ำแข็ง
โอ้โห
เออ
เฮ้ย
เออใช่เราต้องไปแช่ให้มันเย็นไง จุ่มร้อนๆแล้วไปแช่ให้มันเย็น
มันจะน่ากินกว่า มันก็แล้วแต่คนหรอก
เอา เอาพ่อชิมดู
อาป๋า อืม
เป็นไงรสชาติ
อืม
อามุย
ร้อน อร่อยอร่อยหวานเจี๊ยบ
แม่ลองกินดิ
หวานเจี๊ยบ <laughs> นั่นไงมัดเมโล่อยู่ในถุงเย็นนะเดี๋ยวแม่จะลองชิมดูว่ารสชาติเป็นยังไง อืม
เอ้า
ช็อกโกแลตร้อนอุ่นๆ
โอ๊ะ
ก็อร่อยดี อืม อร่อยอยู่ ช็อกโกแลตอร่อยอยู่
อะไรอ่ะ มันกี่คำหนึ่ง
อืมแม่กินแล้ว
นั่ง
จุ่มให้หมดลูก
น้ำหน่อย ไปเอาน้ำก่อน
นี่ลุงอดมาเก็บเยอะเลย
อืม
นี่น้ำอยู่นี่
ก็นี่ไง
เอาพ่อเอาพ่อ
นี่ไง นี่ไง เอาจิ้มลงมึงว่ะ
ฮะ
จิ้มลงมึง
ไม่ไม่กินในนี่
<laughs>
จิ้มลงเลย
ไม่ไม่ต้องต้องเป็นน้ำน้ำแบบนี้ลูก
นี่มันต้องเป็นน้ำอย่างนี้
จุ่มจุ่ม
อันนี้แข็งแข็ง
<laughs> อันนี้เราจุ่มน้ำเย็น
เนี่ยแข็งแล้ว
ฮัลโหล
ใจเย็นใจเย็น
เออเย็น
ใจเย็นอันนี้เราจุ่มน้ำเย็นนะคะ ผลปรากฏว่า หนึ่งสองสาม
อุ้ยมันดูแข็งแข็ง
ว้าวแข็ง <laughs>
มันแข็งแข็งอยู่แล้ว
กัดคนละคำ
มา
แข็งจริงๆ
มาเสีย
ใช่ไหม
แข็งไหม
เป็นไง
ต้องจุ่มอีก เสีย
ต้องจุ่มอีกนิดนึง
กลับไปตาย
มันเมโล่หมดแล้วลูก <laughs> เดี๋ยวไปซื้อมาใหม่ค่ะเดี๋ยวไปซื้อมาใหม่
ซื้อมาใหม่เดี๋ยวพาทำใหม่
พาทำใหม่
อากินอันนี้ก่อนนะ น้ำเขียว
เดี๋ยวเดี๋ยวทำใหม่นะคะ สำหรับอู้ยังร้อนๆอยู่เลยหม้อ หม้อยังรู้สึกร้อนๆอยู่เลย
อืมยังไม่ได้
ห้าสิบบาทมันก็พอซื้อมาเล่นนะ
อืม
อร่อย
อร่อยใช่ไหมลูกพี่คิวบอกอร่อย มิ้นเป็นไงบ้าง
อร่อยไปปั่นจักรยานดีกว่า
เยี่ยม